มาทุกคนมาลมคัวเส้นเดิมเส้นเคยเนาะเพราะว่าสน่นนี้ไปใส่บูได้สิ่งที่ไฮได้ก็คือลมคัวเก็บผัาเก็บหญ้ากินอยู่ตามสวนครัวเขานั่น,เอ,นเอง <laughs> วันนี้เฮาก็มีเมนูต้มปลาบู แต่ว่าเขาก็บม่ค่อยกินซักเถื่อปลาบูเมย์เพิ่งซื้อามาเพิ่นว่าต้มแซ่บต้บมใส่ใบมะขามอ่อนต้มให้กินแน่เขาก็เลยว,ว่าสิไปหาเอาใบมะขามอ่อนมาต้มใส่ปลาบูนั่นเองผู้ใดที่เคยกินปลาบูเนาะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันในเด้อว,ว่ามันเป็นจะไรแซ่บบ่หรือว่าจะไรแต่ว่าเขาบ็ไ่ค่อยกินก็เลังสิกินมื้อนี้แหละเดี๋ยวเขาสิไปเก็บใบมะขามอ่อนก่อนช่วงนี้ก็ใบมะขามอ่อนมันจะเกลี่ยแน่แล้วต้มอ,อยู่ตน้นชุงมๆบนเดี๋ยวสิปีนขึ้นไปเอา บ,บูของเฮาเ็ดต้มในมื้มันนี้จะรวมตรวบันใหญ่นึงเ็ดต่มสมเสียบหายไหมเรากินเหน็นอยู่แล้วเขาค้ายน้ตาตาลแต่ก็บ่เคยกินก็ม่งไปซื้อมากินกนีน่ไงเราเสียบคืออยางนี่เลยสิลสมีินเลแต่ว่าลายมันก็ย่าคือประเขนเนาะตัวกัใหญ่ให่เขาจะไปหามดใส่ ็ดมันออกแห่เบิร์กฟ้ามีเก็ดต้องเอาเก็ดออกก่อนจังเห็ดกินเลย,ยตัวตัอีเมลัาสือมากมันก็นยังสดๆยังเป็นๆอยู่อู้มีไข่พร้อมอ้าเหนือมันไข่ไข่้นเหนือประคอจเัเบิอ๋อขาวโอโซโอู้เดี๋ยวสีตุม่มแสบๆโหลด ต้่มยำกันนะสิเสียบใเดี๋จะเบิ่งเหนือมันโอ้หั่นถตาสะออน กรใส่เป็นเกลืองลงไปแตนงานกระเทียเป็นเครื่องหอมแล็เครื่องส้มอันนี้ก็จะมีขา่าโหชิคายไบจิโวตแล้วก็มะเขือเด่นเอา้อยี่เจวแล้วก็มีไว้มะขามอ่อนใส่ลงไปต้มสุสจกจักหน่อยดึงแซ่ย สิเสอเอาหมักเลนออกก่อนหมักเลนนี่ตมใส่เจลใส่แตงไม่มาค้ำอ่อนนี่มันก็สมเพราะแห้งอ่ะแซ่บได้ตุ่มปลาใส่ใบมะขามอ่อนตุ่มเอียงก็เหลวาเตา้ใส่ใบมะขามอ,อนน่อนแซ่บแจะสมนุ่นนู่นใส่ใบตำเจลจะงานเขาจะสิเอาปลาลงไปใส่เลย หนึ่งหนึ่งปลาอูป้อปลาเต็นปลาเต็นอ่ะเดี๋ยวให้มันสุกแล้วก็ปรุงกากิน,นเลยเลยสุกเดี๋ยวเลยสำหรับต้มปลาวูของเฮาปรุงยังไรเพราะว่าปลาวูมันสดมันใหม่ ไปคำเดียวว่าแสบสุด <g ir ly> เดี๋ยวเราจะเอาพักตังซายหล้ะก็พักหอมเปลงไปพักหอมเปรหรือว่าพักซี่ว้เลือยแห้ัน้หอมอ้าวโกงมากินเลยเรียบร้อยเนาะสำหรับต้มปาบูของเฮาเดี๋ยวเฮาสิมาตอกันทีเมนูของน้องนางนั่นก็คือเมนูเมนูอียง เมนูเซซวนเนาะเซซวนว่ะก็นี <laughs> ่ฮะควานผีแห่หอมๆเนาะกับกระเทียมนะจ๊ะขวานจิ้ไก่หอมสงสัยมันต้มปลาบูสิเป็นมันหรือร้องสิได้กินเมนูเซซวนใช่แล้เบุงแล้วมันเป็นตะซ่วนเซ่ะนนะ พ่นจะนะ่นเห็นเอาเส้ให้บ้างโอ้ยจะหน่อยเขาไป่สีในเส้คับไม่วันอันนี้เป็นเจลยังเจลเซ่สวนเจลเซ่สวยใส่สให้มันนทำหอมอันนี้เป็นซีเมนเจลที่เขาเส็จสำเร็จมาแล้วเรรียบ้อยหมดแล้วแมนไปซื้อมาแล้วเขามีแต่ครัวใส่กับกระเทียมเนาะแมนให้มันหอม เดี๋ยวซื้อมาสิมเมนูเซ้ส่วนของน้องหน้าใส่ไข่ไวนบึงแต่หน้าตาสีสันจะเป็นตาเส้ส่วนขนาดเรงยนกิคืนวะ <laughs> <laughs> กินข้าหมอเลยไหมเอาแบบยืนกินแบบลูกทหารเสร็จสุด เจสันตุ่กินแนี่ยนจ่งแ่เสีส่ข้าวหมอเลยว่าตรงมประวูเขาเป็นมันแล้วเขาแหวอก็แมงกินไ่เคยกินมันกัแข็งข่อยเคยกินนกแก้ปลาคอยใหญ่มาเวลาะคอยใหญ่บมันบอก่ันะคอยใหญ่อีกนปลาคอยใหญ่เมันกรเสียบเนาะเมันกับเสียบอยู่หรอกตุ่ม เอากะบากินนะคะเอาไว้ให้พี s. <S ่แพรกับพี t ry> <t ry ่พรกินเอาไปสิกินเมนูของน้องนั่งเซ่ยซวยส่วนเซบอกอะไรขึ้นเดียวว่าแซ่สุด มันลงใสจฟงมาละอนมน่นนานจิ๋วไปใช้ชว่อนั้นก็คือมังอยจีนเลยครับก็จะกินอะรจุมร้มจีน อิาขอ่าอ่าฮ่อนอกมาแต่มอแล้วเนาะ อันนี้เป็นการกินมอฮอนที่แท้จริงเอาออกมาตั้งแต่มอฟดวบัวๆแล้วก็กินโลด หอนทั้งเพชรเขาขั้นคณะอาากหอนของกินก,าากับห,อน,นนหอนเพชรพอม